โครงการบรรเทาอุทกภัยเมืองนครศรีธรรมราชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2560 อนุมัติในหลักการ ให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมชลประทานดำเนินการในกรอบวงเงิน 9,580 ล้านบาท โดยมีการปรับปรุงคลองเดิมและขุดคลองระบายน้ำใหม่ 3 สาย ระยะทางกว่า 18 กิโลเมตร ในพื้นที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชและอำเภอพระพรหมรวม 7 ตำบล ซึ่งจะสามารถระบายน้ำได้ถึง 750 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เป็นการตัดมวลน้ำในช่วงฤดูฝนก่อนที่จะไหลเข้าสู่ตัวเมืองนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นพื้นที่เศรษฐกิจหลักของจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่มีประชาชนอาศัยกันอยู่อย่างหนาแน่น และมีลักษณะพื้นที่ทอดยาว ขวางทิศทางการไหลของน้ำทำให้เวลามีฝนตกหนักบนเทือกเขาก็จะมีมวลน้ำเป็นจำนวนมาก ไหลผ่านเข้าตัวเมือง นอกจากนี้คลองธรรมชาติที่มีขนาดเล็กและตื้นเขิน ก็เป็นอุปสรรคสำคัญในการระบายน้ำลงสู่ทะเลทำให้พื้นที่เทศบาลนครนครศรีธรรมราช และบริเวณใกล้เคียงเกิดปัญหาอุทกภัยซ้ำซากทุกปี เราจึงลงพื้นที่สอบถามถึงความคืบหน้าโครงการ กับนายชาติชายเนียมเล็ก วิศวกรโยธาปฏิบัติการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 10 กล่าวว่า ปัจจุบันโครงการได้ดำเนินการไปแล้วกว่า 11%
ปัจจุบันเราอยู่ระหว่างการจัดซื้อที่ดินด้วยนะครับ เป็นการจัดซื้อที่ดิน จ่ายค่าทดแทนที่ดิน จ่ายค่ารื้อย้ายผลอาสินต่างๆ ให้แก่ราษฎรครับ ก็ควบคู่ไปกับการก่อสร้างส่วนไหนที่เราสามารถจัดซื้อได้ หรือราษฎรยินยอมให้ดำเนินการก่อน เราก็ดำเนินการในส่วนนั้นก่อนนะครับ โครงการนี้ก็ตามแผนปัจจุบันก็อยู่ประมาณปี 2566 ครับ จะดำเนินการโครงการแล้วเสร็จครับ
นายสุนทรชวดชุม ชาวบ้านที่ถูกเวนคืนที่ดินกล่าวว่า ที่ดินบริเวณนี้เป็นของตัวเอง จากเดิมก็ทำนาแต่เกิดปัญหาน้ำท่วม ก็เลิกทำนาและหันมาปลูกปาล์มน้ำมันแทน แต่ก็มาถูกเวนคืนเพื่อขุดคลอง ตัวเองก็ยินดี เช่นเดียวกับนางสาวสุกัญญาขำประดิษฐ์ ชาวบ้านที่มีบ้านอยู่ติดกับบริเวณลำคลอง และถูกเวนคืนด้วยเช่นกันกล่าวว่า ตัวเองก็พร้อมที่จะย้ายออกไปอยู่ที่ใหม่ และหวังว่าหากโครงการนี้แล้วเสร็จ น้ำคงจะไม่ท่วมอีก
ก็ดีใจเลยพอได้ ชาวบ้านในตำนานทำได้นำเกม ขึ้นทุกปีตั้งแต่ว่าพอมีโครงการนี้มันสะดวกกัน กลัวน้ำเค็มก็เขาได้ปิดน้ำเค็มไม่ได้ขึ้น ให้ความสะดวก
พอเขาทำนุ่นกันเขาทำนุ่นร่องข้างหนึ่งเราโครงน้ำก็มันก็เลย ไปเร็วคงจะไม่ท่วมเลยดีเลยเราไม่ท่วม
สำหรับประโยชน์ของโครงการหากมีการก่อสร้างแล้วเสร็จก็จะบรรเทาอุทกภัยในเขตเมืองนครศรีธรรมราช และลดพื้นที่น้ำท่วมได้กว่า90%ครอบคลุมพื้นที่ถึง 12 ตำบลในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราช และพื้นที่ใกล้เคียง คิดเป็นครัวเรือนที่ได้รับประโยชน์กว่า 32,000 ครัวเรือน และในคลองยังสามารถกักเก็บน้ำต้นทุนเพื่อกิจกรรมในการใช้น้ำในด้านต่างๆ ในฤดูแล้งได้อีกประมาณ 5.5 ล้านลูกบาศก์เมตร และมีพื้นที่รับประโยชน์อยู่บริเวณสองฝั่งคลองระบายน้ำอีกประมาณ 17,400 ไร่กันเลยทีเดียวครับ